เมตตาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราพี่น้องมุสลิมได้มาอยู่ณที่นี้นะครับแล้วมาบ่งบอกถึงความมีความกตัญญูต่อแผ่นดินไทยต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ พี่น้องมุสลิมที่อยู่ในประเทศไทยคงทราบดีว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ตั้งแต่ต้นราชวงศ์จักรีนะครับตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลที่สิบท่านได้ให้ความเมตตาและให้ความเท่าเทียมในหลักการของศาสนานะครับ พี่น้องมุสลิมที่อยู่ในประเทศไทยจะรับรู้ดีว่าเรามีสิทธิ์ที่จะทำทุกอย่างนะครับภายใต้กรอบของกฎหมายแล้วก็ได้รับความเมตตาในหลายๆด้านในด้านของการประกอบศาสนกิจนะครับ ประเทศไทยนั้นผมพูดได้เลยนะครับมีที่ละหมาดตามสาธารณะตามปั๊มตามอะไรทุกอย่างเนี่ยมากมายกว่าหลายๆประเทศนะครับทั้งๆที่ พี่น้องมุสลิมเป็นส่วนน้อยนะครับแล้วสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ให้ความเมตตาไม่ว่าจะในเรื่องตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เก้านะครับท่านทรงแปล อัลกุรอานให้เป็นภาษาไทยเพื่อให้พี่น้องมุสลิมได้รู้และเข้าใจในหลักของศาสนาตั้งแต่สมัยท่าน ท่านต่วนนะครับซึ่งเป็นจุฬาราชมนตรีแล้วพระองค์ท่านก็ให้ความเมตตา กับพี่น้องชาวไทยมุสลิมอย่างมากมายจริงๆเราคงได้สำนึกถึงตรงนี้ว่า อยู่แผ่นดินไหนก็ไม่เหมือนแผ่นดินไทยแผ่นดินไทยนั้นนะครับสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เกียรติกับมุสลิมนะครับในหลักศาสนาทุกประการที่เราจะประกอบพิธีทางศาสนกิจนะครับ แล้วสำหรับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันและรัชกาลที่สิบของเราท่านมางานมาวริศมา ยี่สิบ ปีนะครับท่านให้เกียรติกับพี่น้องมุสลิมอย่างมากมายแล้วไม่มีแผ่นดินไหนแล้วครับที่จะสุขเท่ากับแผ่นดินไทยวันนี้พวกเรามาเพื่อยืนยันว่าเรารักในสถาบันพระมหากษัตริย์และให้สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่คู่แผ่นดินไทยไปตลอดกาลครับก็ขอให้ทุกท่านช่วยกันชูว่าทรงพระเจริญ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  ครับขอบคุณมากครับสลามอะลัยกุม